เดี๋ยวเช็คกันว่ามีใครอยู่ในห้องนี้ก็ได้ฆ่า
เฮ้ย
เฮ้ยฆ่าแน่
เมื่อกี้พูดว่าอะไร ชัดเกิน
แต่ก่อนดูอย่าลืมกดสั่งซื้อครีมเนวา by เอวาและขนมสุดอร่อยมาสนักด้วยนะคะ นี่คือหมาป่าในชีวิตจริงเวอร์ชันโกดังไม่เมเน่
นายนายเป็นหมาป่า
ใช่
ไม่แต่อยากพูดนิดนึงแฟนคลับชอบคลิปนี้มากค่ะต้องขอบคุณทีมช่องมากเลยนะคะที่เต็มที่
แต่คลิปนี้จะสนุกกว่าคลิปที่แล้ว
เพราะว่า
คลิปที่แล้วหมาพูดไม่รู้เรื่อง
พ่อพูดแค่ you talk too much you talk too
มา
much
ลุย
หมาป่าเดียวดายต้องกำจัดหมาป่าด้วยกันออกเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดเป็นตัวสุดท้ายถึงจะชนะ หมาป่าในตอนกลางคืนสามารถเลือกฆ่าผู้เล่นได้หนึ่งคน และถ้าหมาป่ากำจัดผู้เล่นจนหมดหมาป่าจะเป็นฝ่ายชนะบอดี้การ์ดสามารถเลือกปกป้องผู้เล่นได้หนึ่งคน แต่ห้ามซ้ำกับคืนที่แล้ว เซียสามารถเช็คผู้เล่นได้ในตอนกลางคืนว่าเป็นคนดีหรือไม่ดี นายพรานหากถูกฆ่าหรือถูกโหวตจะสามารถเลือกยิงผู้เล่นได้หนึ่งคน ชาวบ้านจะต้องเป็นเสียงในการโหวตเพื่อกำจัดหมาป่า
ชาร์ปเป็นหมาป่า
พี่ชาเป็นหมาป่า
ได้
หนูก็รู้สึกเหมือนกันพี่ชา
ใช่
แปลกมาก
แต่แรก
โหวตโหวตแล้วเผาเลย
พี่ชาเป็นคอกกี้พูดเองนะ
คอกกี้
เป็นหมาป่า
ไม่ โหวตแล้วเผาเลยจะได้แพ้ไปเลย
เอา งั้นโหวต
เออเผาเลยดีจะได้ไปนั่งพักห้องแอร์เย็นๆเอาดิเอาดิเอาดิ
อยากรู้ใครมีตำแหน่งบ้าง
เกมที่แล้ว
บอกตัวเองว่าตัวเองเป็นอะไร
อ่ะผมเป็นชาวบ้าน
ไม่ก็บอกชาวบ้าน
ผมก็เป็นชาวบ้าน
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 เพราะว่า
เป็นเสีย
ไม่บอยเป็นเสียเฮ้ยเปิดเลยอ่ะ
โดนฆ่าก่อน
มันอยากมีบทไอ้บอยอ่ะบอกแล้วไม่รู้อะไรอยากพูด
พี่บอยชาวบ้าน
เดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาทีมันจะกลางคืนแล้วทุกคนต้องรีบไปแอบก่อน
เฮ้ย
ไปไกลแหละคราวนี้ไปไกลๆเลย
จริงๆอ่ะผมแอบตรงไหนนะตามฆ่าผมอยู่แล้ว
อย่ามาฆ่าหนูขอร้องแบบป่ะอย่าฆ่าหนูตอนแรกเหมือนบอลก็พอ
เลยนะ
โอ้ย
เขาพูดกันเยอะจังวะใช่ไหมคาราคาราฟลายครับ
ถ้าพี่ตายคนแรกไอ้ไอ้นายเป็นหมา
บอยดูเกม
ผมจะแอบตรงนี้
เจ๊เกม
ผมหาที่แอบก่อนจะโดนฆ่าอุ้ยพี่เอ็มอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวเราจะแอบห้องกลางแล้วทุกคนเพราะว่าเราจะได้ข้อมูลเยอะไงใช่ป่ะเออแล้วเราเป็นเสียซะด้วย
เนี่ยที่เนี่ยเราก็นั่งยาวๆเนี่ย
ตอนนี้ที่ต้องหาก็คือหมาป่า เดี๋ยวได้คือใคร
ชาวบ้านธรรมดา ไม่ต้องทำอะไร แค่หลบจากไอหมาป่า
บอลซี่อยู่นี่นะคะ แต่รอบนี้รู้สึกบอลน่าสงสัย
แอบไกลๆครับ
เจ๊บอยจะช่วยมันจะช่วยหลบอะไรอ่ะๆอ๋อไกลจากทุกคน
พี่จะอยู่ไกล ใช่
ก็แน่นเกิน คนหรือข้าวต้มมัดเนี่ย
เดี๋ยวเช็คกันว่ามีใครอยู่ในห้องนี้ก็ได้ฆ่า
เสียงอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยฆ่าแน่
เมื่อกี้พูดว่าอะไร ชัดเกิน มันจะไม่รอดละ
เขาบอกห้ามอยู่ด้วยกันผมอยู่ในห้องน้ำผมพูดผิดทุกที
ได้เวลาทำงาน
เลือก save หนึ่งคนครับ
ใครเป็นหมาป่าบ้าง
จำหน้ากูไว้ เราบันเทิง
ทุกคนลืมตาครับทุกคนลืมตาครับ
เฮ้ยพี่เนตาย
เนทไม่ได้ตาย เนทไม่ได้ตาย
เดี๋ยวอันดับแรกเราต้องเช็ค เอวาก่อนปะ
เราฟุบกันได้นะเราไม่มีเสียงนะพี่พี่ชาร์ปผมไม่ยินเสียงพี่เลย
เอามีคนตาย
พี่เนตาย
พี่เนตายเหรอ
เนทเอ้า
เห็นกันอยู่แล้วนะ
ยังไม่ตายอ้าว
มีแกล้งตายด้วย
ไม่ได้แกล้งตายผมหลับลึก
ใครหาย
มีแกล้งตายใครหายไอเกม
ไอเกม
เกมตายเหรอ
โอเค
พี่เกมหาย คืนนี้มีคนตายครับ
ใครตาย
พี่เกมตายครับ
อ้าวหนึ่งแล้วทำไม
ในเกมเกมไม่บ่ายเกม
มีใคร
ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ฝั่งนักมวยเป็นคนดี
ผมอยู่ไกลอ่ะ
ฝั่งนักมวยเงียบ
ผมอยู่กับ
นักมวยไม่มีใครมา
ผมอยู่กับนายเอ้ยผมอยู่กับบอล
ใช่ป่ะ
อยู่กับบอลอยู่กับบอล
ฝั่งไมค์สแน็คเลย
ไม่รู้เลย
และเขาตายแถวไหน
ไม่รู้
มีใครเห็นเกมไหมมีใครเห็นที่สุดท้ายของเกม
ผมเห็นเขาเดินไปในซึง
ซึง
ตรงซึงซึง
วัดอีเส
ซึ้ง
วันนี้แหละซึ้ง
วัดชิง
ล้างจาน
สิงสิงซึงอะไรวะ
ก็บ้านผมเรียกซึง
ทำไมตรงซิงล้างจาน
ไม่รู้เห็นครั้งสุดท้ายอยู่ตรงนั้น ไม่รู้เขาเดินไปหรือเปล่า
อาจจะอยู่ในห้องเก็บพ็อปมั้ง
อ่ะทำไมรู้
ไม่ก็เดาไงกับซิงมันอยู่ตรงนั้นซึงอยู่ตรงนั้นอ่ะ
มันมีสิทธิ์ที่หมามันจะฆ่ากันเองไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
หมาฆ่ากันเองได้ไหม
นอกจากคนธรรมดาจะ
คุณจะฆ่าคนเดียวกันเหรอ
ไม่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 
เขาอาจจะฆ่า
คุณเป็นหมาป่าเดียวตาย
ผมแค่รู้สึกว่าหมามันอาจจะเล่นพิเรน
ยังไง
เล่นพิเรนคืออะไรคะ
แบบ ฆ่าพวกเดียวกัน
แล้วทำไมมองพี่เน
ใช่เหรอ
เอามันมีหมาป่าเดียวดาย
ไม่แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นหมาป่าเดียวดาย
แต่
เดี๋ยวอันนี้คืออยาก
เขาเดินมาสามคน
แต่บอดี้การ์ด save ผิดคน
บอดี้การ์ด save
เซียเซียผมคิดว่าเซียน่าจะเช็คเจอคนดีที่ยังไม่กล้าเปิด
เอ้า
มันต้องเปิดสิ
ถ้าเกิดเพราะว่าผมคิดคนดีตายแล้วถ้าเกิดเขารู้เบาะแสเขาควรเปิด
อยากรู้ว่าใครเป็นเซียเซียมีเบาะแส
เปิดไม่ได้ยังเปิดไม่ได้เดี๋ยวหมาฆ่าเดี๋ยวหมาฆ่ายังเปิดไม่ได้
เขาเช็คผมไปแล้วล่ะตรงเนี้ยเงียบกิ๊บตาหน้าตาย
เช็คเหงื่อเช็คเหงื่อ
อันนี้บอล
มีใครสปรินขาไหมกระโดดเก่งๆไหม
ทำไม
แค่ถามก่อน
บอลรอดตาแรก
ผมโดดไม่ได้เลยมีแต่พี่บอยไงซ้อมมวยนี่นักมวยไงเขา
แล้วเกี่ยวอะไรกับกระโดดหนูไม่เข้าใจต้องการจะสื่ออะไรอ่ะ
เขากระโดดผ่านคุณไปเหรอ
เฮ้ยคุณมีข้อมูลอะไรเปล่า
ใช่เมื่อคืนมีคนกระโดดคำเนท
กระโดดกระโดดยังไงวะ
หมดเวลา
ไม่ใช่หนูแน่นอนหนูกระโดดไม่เป็น
พี่นายโหวตใครครับ
ไม่มีหลักฐาน
ไม่มี
ไม่มีหลักฐาน
ไม่มีหลักฐานอ่ะ
สคริปต์สคริปต์เคาะ
พี่บอยโหวตใครครับ
ยังไม่มีหลักฐานครับ
พี่เอ็มโหวตใครครับ
skip ครับ
พี่วาโหวตใครครับ
skip ค่ะ
พี่เนทโหวตใครครับ
เสียไม่ยาก
ก็ไม่มีข้อมูลอะไร
ไม่มีข้อมูลจริง
คืนนี้จะมีคนตายอีกนะถ้าเรา skip อ่ะ
ใช่แล้วก็
ผมบนบอล
พี่น่าเหลืออีกคืนนึงนะพี่ชายโหวตใครครับ
เขาโหวตมึงใช่ไหมไอ้เขาโหวต
ผมโหวตบอลนะ
มึงให้เขาโหวตไง
ผมโหวตเอ็ม
พี่บอลโหวตใครครับ
ผมโหวตพี่เดช
ผมว่าบอลเอ็มเจ็บผิดปกติ
อ่าโหวตพี่บอยมันกระจายเป็นทุกคนเลยเฉลี่ยคนละคนคนละคน
ตัวเดียวกัน
โหวตเป็นโมฆะนะครับ
หมาใส่แว่นหมาโพกหัวอีหมาหัวแดง
นั่น
ทำไมทำไมเขาโจมตีเราอะ
พี่บอยพูดเดี๋ยวก็ตายหรอก
ไม่ไม่ถ้าคุณจะฆ่าผมอะผมเล็งคุณนะคุณพูดนะระวังตายนะ
แต่นี่ตายแล้วเหรอ
ฆ่ามันฆ่ามันหมาป่าฆ่ามันเลยไอ้บอยอะ
ระวังมีกระสุนปักหัวนะ
เน็ตเน็ตคิดว่า
หนูอยู่กับ daddy
ไว้ใจไม่ได้นะจ๊ะไว้ใจหนูไม่ได้
หนูเป็นแฟนอยู่นะ
ในเกมนี้ไม่ได้เป็นนะจ๊ะ
ไปดูไหนวะตายตรงไหนวะไหนศพตายตรงไหน
ไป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 ทุกคนทุกคนต้องแอบแล้ว
เฮ้ย แต่ข้อมูลนี้พี่เอ็มแม่นนะ พี่เอ็มอาจจะเป็นคนดีเพราะว่าข้อมูลที่แม่นหมาป่าคงไม่พูด
ใช่ถูกต้อง
คนที่จะกระโดดข้ามเน็ตได้มีแค่บอย คนเดียวคนอื่นไม่กล้ากระโดดข้ามเน็ตนะ
หมาป่าหัวแดงกำลังจ้องอยู่ว่าใครอยู่ตรงไหนพี่บอย หมาป่าหัวแดง
ผมว่าหมาป่าขาสั้นไว้ทุกคนมันเลงมันเลง
ไหน
ใครเป็นบริการบอกผมเขาฆ่าผมแน่
ใครเป็นบอดี้การ์ดปกป้องเอวาด้วยเอวาอยากเล่นต่อยังไม่อยากตาย
ผมต้องหายจากตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้คนเยอะ
พี่ชาบวชผมทำไมวะ แต่เขาอาจจะไม่รู้ไงว่าผมเป็นใครหรืออะไรยังไงแต่ประเด็นคือเขาไม่ควรบอกเอ้ย หมาป่าหัวแดงหมาป่าหัวแดงทุกคน
ไปที่อื่นเลยนะพี่พี่เอ็มจะมาฆ่าผมใช่ไหมล่ะพี่เอ็มรู้แล้วผมอยู่ไหนอะ
เนี่ยแบบเนี้ยอันตรายนะทุกคนเวลาแบบจะเข้าจุดแอบแล้วแบบมีคนเดินตามแบบเนี้ยมันอันตรายนะเว้ย
อย่าเนี่ยเอวาเดินตามผมอีกแล้วอะ
มา ใครมาฆ่ากูจะเอากระกระตีหัวแม่งเลย
เดินตามพี่ทำไม
ฮะก็หนูอยู่เออเป็นคนดีเนี่ยอยู่กับพี่ชาร์ป
โอเค คืนมาทุกคนเดี๋ยวผมจะแอบกับศพ
นี่ไง ไปแล้ว
คืนนี้มาฆ่าผมนะ ยิงแน่
เมื่อกี้บอลให้ข้อมูลที่ดีมากนะ หรือว่าบอลมันพูดให้เราตายใจวะ
ผมแอบใส่ไฟที่ให้พี่เอ็มไปแล้วว่าว่าหมาป่าตัวจริงมันจะไม่บอกที่ที่ศพตาย ซึ่งมีแค่คนเดียวที่พูดที่ที่ศพตายก็คือมีพี่นายที่พูดเรื่องนั้นถ้าเกิดพี่นายเขาดูทรงว่าจะเป็นหมาป่าเดียวดายผมก็จะใช้เหตุผลนี้ ในการชักจูงพี่เอ็มให้ช่วยโหวตพี่นาย
ไปทุกคน ได้เวลาทำหน้าที่
แต่ในกรณีนี้พี่เอ็มต้องไม่ใช่ seer ครับถ้าพี่เอ็มเป็น seer แล้วพี่เอ็มมาเช็คผม ผมจบเหมือนกัน
เลือกเช็คหนึ่งคนครับ
ขอให้ไม่ใช่พี่เอ็ม
ไอบอลมันเหลี่ยมทุกคน ไอบอลมันเหลี่ยม
บริการลืมตาครับเลือก save หนึ่งคนครับ
ชั้นเชิงมันดีมันพยายามมาบอกเรามันคิดว่าเราเป็น seer แน่นอนผมว่านะ
ใครคือบริการแล้วเขาจะ save ใครวะ
เลือก save หนึ่งคนครับ
เหมือนเขากระโดดแล้ววิ่งแล้วหายไปเลยนะคะทุกคน
คุณโง่มากนะถ้าคุณฆ่าผมคุณก็ฆ่าคนธรรมดาไปคนหนึ่งแค่นั้นแหละ
ผมไม่รู้ใครเดินมาหาผมหรือเปล่าผมยิงแน่
อย่าจับกู
แต่แบงก์ก็น่าสงสัยนะ
เมื่อกี้พี่บอยเขานั่งอยู่ในจุดที่มีโอกาสได้ยินเสียงเดินผ่านไปผ่านมาเยอะก็เลย ต้องฆ่าพี่บอยครับ
ต้องหาศพ พี่นี่ไงศพของเรา
พี่บอยตายเหรอ พี่บอยตาย
ผมคิดว่าเอวาเป็นหมาป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคนอื่นอะ
ว่าเอวา มีใครตายไหม
พี่บอยตาย
บอย
พี่บอยตายครับ
ประเด็นคือก่อนจะตายอ่ะ
ก่อนตายอ่ะ
พี่บอยบอกว่าไอ้สามคนนู้นเป็นหมา
ผู้ตาย
คนไหน
ใคร
สามคนฝั่ง
อ๋อหัวแดง
สามคนนี้
สามคนฝั่งนู้นไว้
พี่ไม่ได้เป็นถ้าถ้ามีอยู่ในสามสามคนนี้พี่ไม่ได้เป็นแสดงว่าไอ้สองตัวนี้เป็น
พี่ต้องดูดีด้วย
อ้าวเหมือนบัว
อ้าว
แต่อันนี้อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวนะแต่ครั้งที่แล้วหลังจากที่เน็ตโหวตมั่วชาร์ปโหวตเอ็มมั่วและชาร์ปก็มองเอ็มแล้วเอ็มก็มองชาร์ป
ผมแค่
เหมือนมาปลาสองคนคือแบบ
บวกกันเอง
เออมึงจะฆ่ากูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมแค่เขาไม่ค่อยพูดผมก็เลย
ไม่เพราะผมไม่มีข้อมูล
แต่ผมว่าพี่เอ็มอ่ะคือคนดี
เพราะว่า
เพราะว่าไอ้ศพศพพี่เกมอ่ะไปดูอยู่ในห้องพ็อป
อยู่ในห้องพ็อปจริง
ถ้าพี่เอ็มเป็นหมาป่าพี่เอ็มคงไม่พูดว่าอยู่ในห้องพ็อป
ถูกต้อง
หรือมาป่าสองคนกำลัง
อย่าเพิ่งเสียเปิดแมทเลยยังไง
ถ้าเปิดมันก็ตาย
ไม่
ไม่พูด
หรือว่าเขามีข้อมูลไหม
คนนู้นคือเซีย
นู่นนะครับเปิดไปเขา
ไม่ถ้าเกิดไม่เปิดตาหน้าหมาป่าฆ่าจบแล้วนะหมาป่าฆ่าจบแล้ว
ตอนนี้ต้องพยายามหมาป่าหนึ่ง
เพราะว่า
ให้ได้
ต้องดูว่าบริการอยู่บล็อกหรือเปล่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นหมาป่าแน่ๆเลย คือไอ้บอล
ทำไม
เพราะผมเป็นเสีย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วทรงนี้ไม่ใช่แล้ว ทรงนี้ไม่ใช่แล้ว
ให้ผมยืนยันตัวเองไหม
เฮ้ย
เนทเป็นคนดี
พี่เจ๊
ไม่ใช่แล้ว
พี่เจ๊ไม่
ดีไหม
พี่เจ๊กันบ้าง
เนทเป็นคนดี
พี่เจ๊กันบ้าง
มันเล่นไปแค่สอง turn กูเช็คเช็คกันเอง
ไม่ใช่แล้ว
เช็คเช็คกับบอล
ไม่ใช่แล้ว
เนทเป็นคนดีเรื่องจริง
อ่าผมก็เป็นคนดีเพราะเราเป็น
ไม่เป็นอะไร
มันพูดว่าเป็นคนดีอยู่แล้วมันต้องยังไงทุกคนต้องพูดว่าเป็นคนดีอยู่แล้ว
ผมสนับสนุนเอ็มเพราะว่าไอบอลเหงื่อออก มันวิ่งฆ่าไงแล้วมันก็วิ่งไปซ่อน
อีกคนเนี่ยถ้าจับอาการผมอาจจะเป็นแบงค์
ทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน
แบงค์น่าเสีย
ผมแบงค์น่าเสีย
แบงค์น่าเสีย
ใครคือหมาป่าเนี่ยเพราะผมมารออยู่
รอฆ่า
รอฆ่าเขาอยู่หมาป่า
ผมเป็นคนที่อยู่ข้างพี่บอยด้วยซ้ำตอนแอบรอบแรก
หมดเวลาครับต้องโหวตครับ
หนูโหวตด้วย
พี่นายโหวตใครครับ
เชียร์ตรงเสียเสียแล้ว บอลครับ
บอลครับ
บอลค่ะ
บอล
บอล
แพ้นะโหวตผิดแพ้เลยนะ
แบงค์ก็ไม่อยากโหวต
ผมพี่เอ็มครับ
ผมไม่รู้จะโหวตผม
ไม่รู้จะกล้าไม่กล้า
เพื่อนกัน
ไม่
มาเพื่อน
กันเรียบร้อย
จากคลิปผมจากคลิป
อ้าว
ผมไม่มีข้อมูล
เป็นโอกาสให้ผม
เขาบอกขนาดนี้ไม่มีข้อมูลอะไร
พี่บอลห้าโหวตครับมีเวลาแก้ตัวหนึ่งนาทีครับ
แก้ตัว
เสียอาจจะเป็นพี่เกมหรือพี่บอยที่ตายไปแล้วก็ได้ อันดับที่หนึ่งเลยคือ
เออจริง
ที่ผมต้องสู้เพราะถ้าเกิดโหวตผิดชาวบ้านแพ้เลยนั่นคือผมรู้ว่าผมคือคนดีผมเลยไม่อยากให้พวกคุณโหวตผมเพราะพวกคุณจะแพ้ทันที
แต่เสียเปิด
ใช่แต่ว่าเขารู้พี่เนทไงเขารู้
ไม่ไม่เขาเขารู้ทุกคนถ้าเกิดเขาเป็นหมาป่า
แต่จริงนะถ้าก็ว่าเกมบอยเป็นเสียใครก็ได้ก็พูดว่าเป็นเสีย
ใช่
พี่บอย
อันนี้อันนี้อันนี้ผมเป็นคนดีผมเลยต้องสู้
คุณว่าเป็นคนดี
เข้าใจ
มันมันทุกคน
เข้าใจแต่ที่บอลพูดมันก็มีความจริงนะ
มีเหตุผล
แต่มันก็มี
มีเหตุ
แต่มันก็ตาได้มีสิทธิ์แพ้
ใช่
มันแพ้ตอนนี้หรือแพ้ตอนไหน
มันจะแพ้ตั้งแต่ตอนนี้
มันแพ้ตอนนี้หรือแพ้ตอนหน้าก็ได้
เอาดีกว่าถ้าโหวตออกมา
ถ้าตอนหน้ายังมีโอกาสที่บริการยังอยู่แล้วบล็อกได้
ไม่ไม่ไม่
แต่ตอนนี้คือแพ้เลย
เผาเผา
เชื่อ
เชื่อผมเผาแล้วแล้วเกมหน้าบริการถ้ายังอยู่ถ้ายังอยู่นะบล็อกผมเดี๋ยวผมเปิดอีกตัวให้
ได้
เผาคุณแพ้แล้ว
เผา
เผา
เผาบ้าน
ถูกเผาครับ
ตอนหน้าเขาผมไม่มีปืนกูมี
พี่บอลเป็นหมาป่าครับ
อ้าว
สุดยอด
พี่เอ็มหมาป่าโอเค
เก่งมาก
ขอโทษครับขอโทษครับ
เช็คไอ้นี่ให้หน่อยเช็คไอ้นี่ให้หน่อย
ปวดหัวไว้
แต่แบงค์บอกว่าแบงค์เป็นนายพรานลองเช็ค
ได้ครับได้ครับ
ถ้าเช็คแล้วไม่ใช่นายพรานแสดงว่า
ไม่
อย่ามาถ้าเกิดเช็คแล้วเขาโดนค่ะบริการบล็อกนะ
บริการบล็อกพี่เอ็มบล็อกเซียเราต้องการเซียชาวบ้านต้องการเซีย
ใช่ ต้องบล็อกนะจ๊ะไม่บล็อกแบงค์ฆ่านะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวผมบอกให้
ไม่แต่ว่าพี่แบงค์ดูแปลก
ไม่ต้องบล็อกผมเลยผมฆ่าได้
แบบหน้า
แค่คุณชี้ว่าใครคือหมาป่าตัวต่อไป
ใครคือหมาป่าตัวต่อไปมันบอกว่ามันจะฆ่าให้
เอาไปแยกย้ายกันมันกลางคืนแล้ว
โอเคลุย ชาวบ้านมีโอกาสชนะทุกคน
บริการบล็อกผมด้วยนะ
เสียฝากเช็คพี่เอ็มด้วย
เอ็มเอ็มใครคือหมาป่าตัวต่อไป
พี่ไม่รู้
คิดว่า
ผมคิดว่าเอวาคือหนึ่งในหมาป่า แต่ผมยังไม่รู้คนที่สามคือใคร
พี่เอ็มเช็คก่อนพี่เอ็มเช็คก่อน
หนูแอบกับพี่ชาร์ปแล้วกัน
เช็คก่อน
ไม่ต้องคุณน่ะพยายามจะแอบพูบตัวเองตลอดเวลาที่จะมาอยู่กับผมว่าคุณน่ะไม่ใช่หมาป่า
ก็ใช่ไง
คุณอาจจะไม่ใช่หมาป่าคุณอาจจะเป็นงูแมวเซา
คืออะไร
ผมจะเช็คแบงค์เพื่อเอาชัวร์
พี่ไม่ต้องเช็คพี่พี่เอ็มไม่ต้องเช็คผมผมมีปืนแต่บอกพี่ผมมีปืน
แต่แบงค์บอกแบงค์มีปืนทุกคน
เดี๋ยวคืนนี้ผมจะนอนกับศพดีกว่า เดี๋ยวแบบแอบแอบตัวเนียนเนียน
เอาจริงทุกคนๆไอ้แบงค์ผมว่าไอ้แบงค์มันน่าเสียวันนั้น
หาที่หลบดี บอกให้เสียหาที่หลบดี
ๆแบงค์อยู่ฝั่งนู้นไม่กล้าไปว่ะ
I don't know แอบในกรงแมวแล้วกัน
พี่ไม่ไว้ใจหนูไม่ต้องไปไกล
เอ้าต้องปิดตาแล้วเนี่ยงั้นหนูแอบค่อนข้างพี่นายก็ได้พี่นายจะได้
อย่าอย่าอยู่ใกล้ผมอยู่อยู่ใกล้ผมอยู่ใกล้ผมไม่ได้ต้องอยู่ไกลกัน
คือมันมีคนกระโดดข้ามเนตคนนั้นคือบอดี้การ์ดเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ชาร์ป มันไม่ใช่เอ็มมันไม่ใช่เอวาอันนั้นเหลือแค่นายหรือแบงค์หรือผีหนึ่งในสามคนนี้ต้องลุ้นว่า รอบนี้บอดี้การ์ดจะมากระโดดข้ามหรือเปล่า
ไปทำหน้าที่ทุกคนลุย
บริการบล็อกเซียเด้อเด้อ
เจ้าอันสดใส
เมื่อกี้คนมาเข้าห้องน้ำ ผมคิดว่าใคร ดีไม่ยิงเขา
ไม่มีใครมาฝั่งนี้เลยแสดงว่า
พี่นายยังอยู่ที่เดิมพี่ชาร์ปอยู่ปะ
พี่ชาร์ปยังอยู่ครับพี่ชาร์ปอยู่
พี่นายได้ยินพี่ชาร์ปเดินใช่
ไม่ได้ยินครับแต่ได้ยินเสียงเปิดน้ำ
เอ็มตาย
เขาแกล้งเปล่า
ไอ้บริการไม่บอกพี่เอ็มมา
บริการตายแล้ว
เออบริการตายไปแล้วหรือเปล่า
คืนนี้มีคนตายครับ
โอ้
พี่เอ็มตายครับ
ขอถามแป๊บนึงถ้าเกิดนี่เป็นบอดี้การ์ดทำไมไม่บอกพี่เอ็ม
ผมไม่ใช่บอดี้การ์ด
อ้าว
พี่เป็นชาวบ้านดีๆแต่พูดเพื่อไม่ให้ไม่ให้มาป่ามาคาเนส
เอ้า
พี่ว่าเขาจะไม่ไปฆ่าเอ็มเพราะว่าเพราะว่าอ๋อเดี๋ยวผมป้องกันให้
โอ้ใช้
เขากับพี่เอ็มก็โดนหลอกมาด้วยว่าคุณเป็นบริการ
จบเลยชีวิตพี่เอ็ม
คุณตาฝากไว้ที่
แล้วพี่เอ็มเช็คแบงค์
ไม่บริการ
แต่ว่า
แล้วไม่รู้คำตอบด้วย
ไม่รู้คำตอบผมเป็นชาวบ้านโง่มีคนซ้ำผมไม่มีตำแหน่ง
แล้วบางโง่มีสามคน
หนูก็ไม่มีตำแหน่ง
ใช่งั้นพี่ก็เป็นชาวบ้านโง่
หนูก็เป็นชาวบ้านโง่
นี้เขาเป็นหมาสองสองตัว
เอ็มพี่สุดเนตไปแล้วเนตเป็นคนดี
แต่พี่รู้ว่าพี่เป็นคนดี
หนูกับพี่นายเป็นคนดีเพราะหนูกับพี่นายแอบใกล้กันเลยแล้วหนูไม่ได้ยินเสียงพี่นายเดินออกมา
ถ้าเราเลือกผิดรอบนี้ก็หมาป่าชนะถูกไหม
ถูกไหม
ชนะเลย
ยกเว้นยกเว้นถ้าเกิดว่า skip ถูกปะ
ผมจะเอาข้อมูลมันมันมันคือไพ่สุดท้ายที่เน็ตมีในมือ
ไม่รู้
ว่า
ผมคิดว่าเอวาคือหมาป่า
อ่า
อ๋อทำไมเป็นหนูอะ
ผมว่าตอนที่เน็ตอยู่บนสนามหญ้า
อ่า
ที่
หนูก็แอบอยู่ตรงนี้ข้างๆแบบนี้เลยนะใกล้ๆตรงนี้เลยหนูไม่ได้ขยับไปไหน
แค่นั้นแหละ
ขอข้อมูลขอข้อมูลตอนนี้
เลย
เขา
เขา
อ่า
ไป
ข้อมูลอยู่
อ่าพูด
ให้เขาฟัง
เขาเขา
มาอ่าพูดข้อมูล
อย่าทวงเวลาให้เขาพูดก่อน
อยู่ข้าง เขาอยู่ข้างๆเขาพยายามแบบพิสูจน์ว่าเขาเป็นคนบริสุทธิ์แต่รู้สึกว่าเขาลุกลุกแบบเงียบๆแล้วก็ไป
เขาคือสุดเออ
ดูเหมือนเขาพยายามมากเกินไปไหม
เลย ไม่รู้แต่ผมรู้แค่นั้นแหละ
พยายามมากเกินไปในรอบที่แล้วหนูก็เล่นแบบ
แต่ว่าเกมนี้ชาวบ้านมีสามคน
ใช่
นี้
มันต้องมีคนซ้ำแต่ผมยอมรับผมเป็นคนดี
หนูก็ยอมรับหนูเป็นคนดี
หมดเวลาครับต้องโหวตครับ
ถ้าฆ่าหนูก็จะตายแบบขอสวยๆนะคะ
แต่ข้อข้อดีคือนายพรางอาจจะยังอยู่ถ้าเราโหวตเขาเขาอาจจะยังฆ่าได้
ใครเป็นนายพรานจะได้ผลอ่ะงั้นโหวตไอ้แบงค์
อันนี้จริงๆหรือว่าพูดมั่วคือปั๊บเป็นนายพรานจริงๆ
จริงๆครับ ไม่ในพานครับ
พี่แบงค์โหวตใครครับ
โอเอวาครับ
โอ้
พี่ช้าโหวตใครครับ
หนูอยู่กับพี่นายต่อให้พี่นายพลูให้หนูได้หนูไม่ได้เดินเลย
พี่ขอโทษพี่โหวตไอ้วะ
เอ้ย
พี่เนทโหวตใครครับ
หมดแล้วพี่เนพี่เนเป็นคนดีแล้ว
เน็ตโหวตไอวา
อ๋อ
กัน
พี่วาโหวตใครครับ
ผมโหวตเอวาครับ
อ้า
อ้าว
ว
เนเป็นคนดี
หนูโหวตพี่ชาร์ป
โอ้
ไม่
เพราะ
ย
เอาดีกว่าหนูโหวตพี่แบงค์
ว่า
พี่วาสี่โหวตมีเวลาหนึ่งนาทีครับไม่แก้ตัว
แก้ตัว
จะบอกว่าหนูเป็นคนดีจริงๆเพราะรู้ไหมตอนที่หนูเดินไปหาพี่ชาร์ปใกล้ๆเพราะเหมือนเกมหมาป่าในชีวิตจริงก่อนหน้านี้ที่หนูเล่นเป็นคนดีแล้วหนูจะให้พี่ชาร์ปรู้ว่าหนูจะไม่ขยับไปไหนแต่พี่ชาร์ปก็ไม่ให้อยู่หนูใกล้ๆด้วยแล้วหนูก็ไปหาพี่นายพี่นายก็สัมผัสได้ว่าหนูไม่ได้ขยับเลยหนูอยู่กับที่ตลอด
ผมตอนที่หมาป่าเลยมีคนเปิดน้ำตรงก๊อก
อ้าวไม่ใช่หนูเลย
ไม่ไม่เป้เป้เป้
ไม่รู้มีใครเปิด
เป้
อ๋อ
เปิดเสียงแบบ
เป้เมีย เมียเอ็มเมียเอ็มเขาเข้าห้องน้ำ
โคตรดัง โอเคโอเคครับแค่แค่พูดแค่พูดตอนปิดตา
อ๋อโอเค โอเค อ่ะแล้วแต่จะเผาก็ได้ค่ะเพราะหนูเป็นคนดีจริงๆก็แค่พิสูจตัวเองเฉยๆก็แค่อยากอยู่ใกล้คน
แป๊บนึงขอคิดก่อนขอคิดโอเค
ถ้าเกิดโหวตตอนนี้
มีแค่เผาหรือไม่เผาตอนนี้เพราะเราเขา
ใช่
หมาป่าหมาป่ามีสิทธิ์ชนะตอนนี้ถ้าเกิดโหวตคนดีออก
เพราะหนู
ใช่
ถูกไหม
พี่นายก็พิสูจให้หนูได้หนูไม่ได้ขยับจริง
เขาชนะเลย เพราะหมามันจะเหลือสองไง
ชนะเลยนี่หว่า
ๆหนูอยู่กับพี่นายตลอด
ชนะเลยถ้าโหวตผิด
ผมเผาเอวา
จริงๆ
เอ้ยเปิดแล้ว
ผมเผาด้วยเอา
เอาพี่นายอยู่กับหนูตลอด
ผมไม่คิดแต่มีน้ำ
น้ำอะไรหนูเดินมาฝั่งนี้หนูอยู่ตรงนี้
เจอโดนหมาป่าฟันหัวเดียว
อ่าเลือกจะเผาไม่เผา
เผาครับ
คุณก้า
โอ้
เออแล้วแต่พี่ชาบอย่าเผา
ย
หมาป่าไปเผากันเองก่อนมา
พี่ไม่ใช่หมาป่า เอาเผา
อ่ะโอเค
สี่เผาครับพี่วาโดนออกครับ
คุณซ่า ร้อนด้วยร้อน
เป็นไหม
พี่วาเป็นหมาป่าครับ
เย้ เย้ เรือหนึ่งสุดท้าย
เย็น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 
อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ชัด
เรือสองคนนี้
คุณไม่ยอมเผาตอนจบตะกี้นี้เขาบอกว่าคุณลังเลเอ้ก็รู้แต่แบงค์เป็นคนแบบว่าให้เผา
อะไรเผา บอก ลังเลพวกผมมันยังไม่มั่นใจเขา
อ่าเข้าใจไม่
อ่
อ้อนวอน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
า
ใช
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
่
ถ้าชาร์ปไม่ฆ่าแบงค์คือยังไงก็โดนโหวตอยู่แล้วหรือฆ่าแบงค์แล้วก็ให้นายพรางยิงตายเลยแล้วแต่
ผมไม่ใช่หมาป่า
รอดู รอดู
ให้ดูกูตายให้ดูกูตายแล้ว
เขาต้องไม่ฆ่าพี่เขาจะ
ใช่
มัน
เขาจะให้พี่เป็นแกะ
ไม่ต้องไปไกลหรอกทุกคน
เอารอบสุดท้ายเอาสี่คนยืนวัดกันไหมกันไหม
มันจะฆ่ากูให้
เดี๋ยวนุลบก่อน
เพื่อเอาความสะใจ
เอาไหม มาสี่คนวัดวัดกันตรงนี้เลย
วัดดวงเลย
อ่ะทุกคนต้องหลับตาใช่ไหม
หลับตานะ
อ่าหลับตาอย่าอย่าขยับนะอย่าโดนตัว
หมาป่ามันมีเขา
เข้าสู่ช่วงคืนครับทุกคนหลับตาครับ
มาดิกลางคืนนี้
ฆ่ากูดิมึงโดนจริงดิ
กูไม่นอนคืนนี้ด้วย
เสียลืมตาครับเลือกเช็คหนึ่งคนครับ
ตายแล้วเสียตายแล้ว
เสียไปไปแล้ว
บริการลืมตาครับเลือก save หนึ่งคนครับ
บริการตายไปแล้ว
เขาอาจจะยังไม่ตายหรอกแป๊บหนึ่ง
หมาป่าลืมตาครับเลือกฆ่าหนึ่งคนครับ
ผมรู้ถ้ามันจากข้างหลังอะผมรู้ว่าใครข้างหน้าผมก็รู้ว่าใคร
มันฆ่าพี่มันเอาสะใจ
ล่อแน่
มันฆ่า
ปั่น
มันเอาสะใจคอยดูกูตาย
ทุกคนลืมตาครับ
เฮ้ย
คืนนี้มีคนตายครับ
ใครตาย
คนที่ตายคือพี่เนทครับ
เขาเป็นคนดีเนี่ยกูกูสับสนเลยกูสับสนเลย
ผมไม่ได้ฆ่าอยู่แล้ว
ใจร้าย โอเคผมผมผมเป็นชาวบ้านที่โง่ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่มีทางถ้าแบงค์มั่นใจว่าเป็นนายพรานเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกมันเป็น
แต่ผมอยู่ตรงนั้นอ่ะอยู่ตอนที่ที่โหวตน้องเอบามีคนเปิดน้ำ
เขาพยายามปกป้องเอวาเพราะเขาบอกมีคนเปิดน้ำเลยนะ
แต่พี่รับพยายามจะไม่ยก
มันเป็นหมาป่าเดียวดาย
ใช่ไหมตัดสินใจกู
มันเป็นหมาป่าเดียวดายเพิ่งมันเสียสละเอวาได้
โอเคโอเคได้โอเคผมได้หมดผมโหวตพี่ชับจบ
ชัด
พี่ชับโหวตผม
มันต้องชัดอยู่แล้วมันกันสองคนได้
ผมเรียกพี่ชับ
โหวตเผาแบงค์ไหมล่ะโหวตเผาแบงค์ไหมล่ะ
มันก็หมาก็ชนะ
ได้ได้เห็นไหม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 มันไม่กล้า
อ่ะเดี๋ยวผมช้า
โหวตพี่ชับครับ
ยายแบงค์แพ้
พี่บอกว่าอะไร
ไม่พี่พูดเล่น
พี่บอกว่า
พี่พูดเล่น
เผาไอ้แบงค์
ไม่เอาสะใจอะไรมันเผามึงแล้วมันยิงมันไง
เอาก็ดู
มึงเป็นนายพรานไม่ใช่เหรอ
เขาหลุดปาก
มึงเป็นนายพรานไม่ใช่เหรอ
เขายิงไม่ได้เขาจะตาย
งั้นอย่าโหวตพี่โหวตมันหรือโหวตตัวเอง
หมดเวลาแล้ว
พี่นายโหวตใครครับ
โหวตพี่ชับครับ
อย่าโหวตพี่อย่าโหวต
พี่ช้าโหวตใครครับ
โหวตไอ้นาย
พี่แบงค์โหวตใครครับ
ไอ้นายจบ
โค้ชนายครับ
ทำไมแก้ตัว
มีเวลาหนึ่งนาที
อ่าโอเคได้
แก้ตัว
ผมตั้งแต่จับดูนะผมเป็นคนดีช่วยมาตลอดผมจะพยายาม save เอวาทำไมเพราะเอวาเป็นหมาผมแค่บอกว่ามีคนเปิดก๊อกน้ำเสียงดังแล้วพี่ช้ำก็บอกลังเลลังเลนายมึงไม่ช่วยเอวาแต่ที่จริงเขาเป็นเขาเป็นหมาเอาแค่ผมเป็นชาวบ้านเกมมันตัดสินอยู่ที่แบงค์ แบงค์จะโหวตแพ้หรือชนะแค่นั้น
อยากรู้อย่างเดียวว่ามันเกี่ยวอะไรคนเปิดน้ำวะ
โอ้ไม่รู้เขาเดิน
ไอคนเปิดน้ำมันเดิน
ไม่รู้แต่ว่าผมแค่พูดผมปิดตา
ที่หลังแป้อย่ามาเดิน
ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นหมาเขาก็รู้แล้วแต่ผมผมผมแก้ตัวอย่างนี้อยู่ที่แบงค์ชนะหรือแพ้แค่นั้นพอจบ
ชนะ
เผาคนนายครับ
เผาไหมครับ
จบ เผามัน
โอเคได้
เป็นไร
พี่นายเป็นหมาป่าครับ
พอแล้ว บอกแล้ว
หมาป่าเดียวดายด้วย
นั่นบอกแล้วเกือบชนะเกือบชนะ
เฮ้ยจริงๆนะถ้าเน็ตไม่ตายนะเน็ตยังไงก็โบดช้าให้ตายเลย
ดีดีที่มึงฆ่ากลับ
ใช่
ดีที่นั่งอยู่ข้างล่างบอกเลยว่าหัวชาร์ปแน่พูดอย่างนี้
ถ้านายไม่ได้ฆ่าเน็ตและฆ่าชาร์ปนะ โอ้มันจะเปลี่ยน
ผมอะ
สุด
ใจเอะใจตอนที่เอวาเลย
ทำไม
พยายามเข้าข้างพี่คนนายเออหนูพยายามเข้าข้างคนนายอยู่เนี่ยมันก็แบบอ่า
ผมจะไม่เข้าข้างใคร
หนูแอบรู้สึกเคืองนิดหนึ่งบอลด้วยบอลเข้ามาบอลต้องรู้สึก
ผมผมมันต้องเคยเอวา
เอวาต้องเคืองมาพี่นายโหวตเอวาทำไม
เอาหมาดีกว่าเออ
ผมอะสงสัยตอนแรกสงสัยเอวา
แล้วก็โหวต
แล้วก็สักพักไปวางยาพี่นายไปก่อนว่าคิดว่าพี่นายอาจจะเป็นไปช่วยไปช่วยโหวตหมาป่าเดียวดายโหวตหมาป่าทิ้งใหญ่เลย
ไม่
อ๋อพี่นายเป็นหมาป่าเดียวดาย
หมาป่าเดียวดายเล่นโคตรยาก
โหวตนะ
ผมเล่นโคตรยากหมาป่าเดียวดายอ่ะ
เกือบเมื่อกี้ถ้าแบงค์เขวนะเรียบร้อย
แต่ว่าตอนที่บอลโดนโหวตออกพี่นายก็โหวตบอลเราก็โหวตบอลทุกคนโหวตโหวตบอลถ้าเราไม่โหวตมันก็ไม่เนียนดิทุกคนโหวตบอล
เขาเล่นดีแล้ว
มันมีคน skip ด้วยถ้าเอวาไม่โหวตอ่ะบอลมีสิทธิ์ที่จะไม่ตายด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอ
เขาตัวรอดเขาตัวรอด
แต่ว่าพี่นายฆ่าหนูหนูเคืองเหมือนกัน
เพราะว่าถ้าเกิดผม
พี่เป็นหมานะพี่จะจี้เลยไอ้นี่ก็หมามึงก็หมาเหมือนกัน
ไม่ได้
เปล่าผมเป็นบอดี้การ์ดที่กระโดดข้ามคุณ
ไม่แล้วใครที่กระโดดข้ามตัวหนูเป็นวงกลม
พี่
นี่
เป็นนายพรานจริงเหรอ
เฮ้ยเก่งมาก
ชาวบ้าน
โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับคลิปใครคือหมาป่าตัวจริง อี พี สองก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ลงไปตามทุกช่องในทีมงานนะคะ แล้วก็เราเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ I love you big มากเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ช่วงเอวาแชร์ทอมปิ้งปิ้งปิ้ง หูของเราก็มีสองหู ปากของเราก็มีปากเดียว แสดงว่าเราต้องฟังให้มาก ต้องพูดให้น้อย I love you big much แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ